ดิว อิสรา โพสต์รูปในชุดซีทรูโปร่งทะลุทุกสัดส่วน เซ็กซี่สุดๆจ้า เป็นสาวแซ่บอันดับต้นของวงการบันเทิงก็ว่าได้ สำหรับสาวดิว อิสรา นักแสดงสาวที่ตีบทแตกในบทนางร้ายแทบทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดสาวดิวได้โพสต์รูปในชุดซีทรูโปร่งทะลุทุกสัดส่วน จนหนุ่มๆแห่ซูมบั้นท้ายสวยมากค่ะ เมื่อพูดถึงสาวดิว หนุ่มๆก็ต้องพร้อมใจบอกว่าเป็นสาวในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียว เธอก็มักจะลงรูปแซ่บๆใน ไอ จี ให้แฟนคลับได้ชมความสวยแซ่บอยู่บ่อยๆค่ะ บอกได้เลยว่าสาวดิวสวยแซ่บเซ็กซี่สุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ